ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮา มาตอนดึกเนาะค่ะเนาะมาพ้อกันตอนดึกมาตอนดึกก็ลงตอนดึกเลยค่ะค่ะ มากลางดึกมาด่วนๆค่ะปู่เจ็ดสองเพิ่นมาแล้วค่ะ ค่ะ เพิ่นให้มามีสองมีสามมีเก้าค่ะจะมีเก้าศูนย์ เก้าสองเก้าสาม แล้วก็เลขสามตัวเก้าศูนย์สาม สองศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สามล่างเก้าแปดศูนย์แปดเก้าเจ็ด เน้นเก้าแปดศูนย์สามศูนย์สองค่ะ ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไป เสี่ยงเบิ่งเนาะในค่ำคืนนี้เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาแล้วค่ะไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL ค่ะ ค่ะเอาต่อไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเฮา มากลางดึกค่ะมื้อนี้ก็เลยมาฝากคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะค่ะ เลขปู่สามแปดค่ะ วิ่งบน ล่างเก้า สองเจ็ด สองเก้า สามเจ็ด สามเก้า สี่สามเก้า ค่ะ แล้วก็ล่างค่ะสองเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะล่างคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL ค่ะ วัน CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาตอนดึกเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมากลางดึกก็ลงกลางดึกเด้อค่ะ มาก่อนกลางดึกก็ลงกลางดึกให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้ไปชมได้ไปเบิ่งกันเลยค่ะให้พิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ละแนวทางค่ะแต่ละสำนักมาคือกันบ่มาตรงกันบ่เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะพ่อคุณแม่เฮาพิจารณาไปแต่เนิ่นๆเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ พ่อไสวค่ะมาเป็นงวดแรกเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาถ้าเพิ่นเข้าเฮาก็ตามต่องวดหน้าเนาะค่ะเนาะวิ่งบนเก้ากับสี่ เก้าหนึ่ง สี่หกสี่ เก้าหก เก้าหกนี่มาหลายสำนักเด้อคุณพ่อคุณแม่ฮะค่ะเก้าหกหกเก้าค่ะแต่เพิ่นเน้นหกสี่ค่ะเลขล่างค่ะวิ่งศูนย์ สอง สามมีศูนย์มีสองมีสาม ค่ะสองหก ศูนย์หก สองสามเน้นสองหกค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักแต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาตรงกันบ่มาคือกันบ่เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ เอา ต่อไปค่ะ ค่ะ พ่อบ้านม่วงค่ะ วิ่งศูนย์บนค่ะอันนี้มางวดแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มาอยู่แต่วัน CHANNEL บ่ได้นำมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาแต่เพิ่นเข้าเด้อค่ะแต่บ่ได้เอามาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งงวดนี้เฮาก็ตามเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะมันเข้าเฮาก็ตามต่อเนาะงวดต่อไปนี่วันที่หนึ่งสิงหาคมวิ่งศูนย์บนศูนย์เก้าศูนย์สองค่ะศูนย์เก้าศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะวิ่งหกล่างหกศูนย์ ค่ะ หกห้าหกเก้าหกสี่หกหกค่ะ เอา หกจะยังอยู่บ่คะคุณพ่อคุณแม่คะ พิจารณาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าหกยังเฮาก็จัดกระจวดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เอาพิจารณากันเบิ่งค่ะไปไต่ตองกันเบิ่งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักค่ะต่อไปค่ะ ค่ะ พี่สาวหาดใหญ่ค่ะวิ่งบนหก ค่ะหกเก้า หก หนึ่งหกศูนย์หกสี่หกห้าค่ะพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ เอานำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วพิจารณากันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายแนวทางเนาะที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาชอบบ่คะชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ในเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะค่ะชอบผู้ไหนมักผู้ไหนคุณพ่อคุณแม่ก็จัดกระจวดเลยค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะเฮาก็บ่ฮู้เนาะรัฐบาลไทยจะออกตัวใดค่ะแต่ละเลขมาแต่ละสำนักมันก็เป็นเพียงแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะเป็นเพียงแนวทางตัวเลขแต่ละ สำนักแต่ละ แนวทางค่ะเป็นเพียงแนวทางค่ะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คุณพ่อคุณแม่ค่ะต่อไปค่ะ ค่ะ ปู่บึงกาฬค่ะหนึ่งเก้าแปด สองศูนย์สี่ หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งหกเพิ่นเน้นหนึ่งหกกับเก้าแปดค่ะปู่บึงกาฬค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปไต่ตองศึกษาเบิ่งเด้อในค่ำคืนนี้ค่ะมากลางดึกกลางกลางดึกคุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งกันเลยค่ะต่อไปค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตวิ่งบนเก้าค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็ ล่างเก้าเก้าห้า เก้าห้าตัวเดียวเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตค่ะเพิ่นเอามาให้แล้วค่ะเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่หลายหางเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเลขเพิ่นก็มีแค่บนก็มีแค่สี่คู่สี่หางเนาะล่างให้คู่เดียวเนาะค่ะเนาะเอาเอาไปรุ่นไปจวดเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายต่อไปค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาค่ะ วิ่งเก้าบนโอ้มีแต่เก้ามาแท้เนาะค่ะเก้ามาแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะสามเก้าเก้าห้าสามห้าวิ่งล่างเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะ วิ่งบนกับเก้าวิ่งล่างกับเก้าได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักเบิ่งค่ะแต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาคือกันตรงกันบ่ค่ะที่คุณแม่คุณพ่อเฮาแนมไว้เนาะแนมไว้ เบิ่งไว้ว่าคือกันบ่มาตรงกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะแต่เปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปเลยค่ะ พ่อเจริญศิลป์ค่ะ ฝากในเด้อค่ะ คุณพ่อเจริญศิลป์กลับมาเลยค่ะแซมคนเก่าค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยค่ะเพิ่นคำนวณค่ะ เพิ่นบ่เข้าหลายงวดเพิ่นหลุดเนาะก็เลยบ่ได้ตามต่อเพิ่นก็เพิ่นเพิ่งกลับมาค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งค่ะไปพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ เพิ่นให้มาเก้าเด้พ่อเจริญศิลป์ก็ได้ค่ะ วิ่งบนเก้าค่ะสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเพิ่นเน้นหกเก้าเด้ค่ะ ค่ะ ศูนย์หกเก้าเจ็ดหกเก้าค่ะเพิ่นให้มาค่ะ วิ่งล่างเจ็ดกับแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดห้าแปดหกค่ะ เพิ่นเน้นเจ็ดสี่กับแปดหกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ให้ไป พ่อคุณแม่พิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักเบิ่งเนาะค่ะ แต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาคือกันบ่เนาะค่ะเนาะมาตรงกันบ่ค่ะตรงใจคุณพ่อคุณแม่บ่คะค่ะ ฝากกดติดตามเด้อกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาวัน CHANNEL วางแนวทางคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เห็นกันเนาะก็จะได้ไปแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่คุณพ่อเฮาจะได้เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็จะได้เข้าเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย แคปหน้าจอไว้แล้วไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ชอบแนวทางใดสำนักใดคุณพ่อคุณแม่ก็เอาไปเบิ่งไปแยงไว้ค่ะ ไปเล็งไปเบิ่งไว้ว่าคู่ใดมาคือกันบ่ตรงกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะกะที่ผ่านมาก็มีโชคมีดวงไปนำกันหลายสำนักหลายแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ